นิทานตอนแฉ เมียเก็บหัวหน้าวง ล่าสุด เมียเก็บหัวหน้าวง ไม่สนใจ ห่างกันดีกว่า เพราะว่าคนภายนอกเริ่มรู้แล้วว่า หัวหน้าวง กลัวเสียภาพพจน์ เคยพูดไว้ ไม่กินลูกวง สร้างภาพรักลูกรักเมีย บอกแล้ววงนี้ มันข้าวชาวโชว์เลย พฤติกรรม เมียเก็บ มีคนมาให้ข้อมูลว่า เป็นคนจอมหักหลัง ขี้ฟ้อง มักเอาหน้า อยากเป็นตัวเด่นทั้งทางที่ ตัวมัน ตอนแสดงก็แข็งเหมือนหิน เวลาไม่ได้แต่งหน้า หน้าตาก็ไม่ต่างกับแก้วหน้าม้า มักหักหลังเพื่อนร่วมวง กลาง ยิงหย่อนในใจ คิดว่าเป็นเมียเก็บหัวหน้าวง เนรคุณพี่สาวร่วมวง ทุกวันนี้เขากับผัวเขาไม่พูดกันเลย ศิลปินในวงก็ไม่มีใครพูดกับคนคนนี้ เพราะเขารู้ว่ามันเหลี่ยมเยอะ มีแต่พยายามเข้าหาทางหางเครื่องวง พยายามซื้อของ เข้าหา เพราะอยากมีเพื่อน แต่ตอนนี้หัวหน้าวง เตะทิ้งแล้ว เพราะว่าไม่อยากให้ตัวเองเสียภาพพจน์ นี่ล่ะ นี่ก็คือนิทานจากดาวอังคารนะ ที่ตอนนี้เมียเก็บโดนทิ้งก็แหละ เพราะหัวหน้าวงไม่อยากเสียภาพพจน์ เพราะตอนนี้คนเริ่มระแคะระคายแล้วว่า เมียเก็บหัวหน้าวงเนี่ยเป็นใคร ซึ่งก่อนหน้านี้ เมียเก็บคนนี้ก็ดิ้นออกมาแสดงตัวออกมาใหญ่โตทำทรงเหมือนอยากจะให้คนรู้ว่า ฉันเองนี่แหละ คือเมียเก็บเจ้าของวง จริงๆนะ จากที่แรกๆ คนอื่นไม่รู้ว่าเป็นใคร ออกมาโพสต์โวยวายเอง ร้อนตัวเอง ไม่มีใครเขาเอ่ยชื่อเลย นี่แหละ วง ข่าวข่าวของแท้ วงน้ำคามจริงๆไหม ก็ฟังนิทานเรื่องนี้ ก็เอาไปคิด วิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองนะ แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้เขาแยกกันอยู่ต่างคนอยากอยู่แล้วล่ะ เพราะตอนนี้หัวหน้าวงไม่ต้องการเสียภาพพจน์ คิดในใจ คงจะใช่นะ นั่งคิดโจทย์ข้อนี้ก่อนตกข่าวไลฟ์สด 3-4 วันที่แล้ว เห็นว่าจะจ้างคนสืบตามหา ตามหาใครก็ไม่รู้ ตัวปล่อยข่าว แล้วใครล่ะ ก็คิดเอาเองแล้วกัน ว่าใครเป็นใคร ได้ยินข่าวพ่อฮักคนวอย หาเงินทอนจากการเรี่ยไรซื้อภัย ให้น้องคำล่าสอง หวังว่าไม่โทษใหม่อีกนะ ค่างวดรถที่ย้ายฝั่งแล้วได้รถต้องส่งเอง นั่นคือภาระนะคะ พ่อฮักแม่ฮักน้องแมบรีบไปขายข้าวมาซื้อไมค์ส่วนตัวให้น้องแมบด้วยนะคะ FC น้องแมบตัวจริง ยอมรับคือแมบจริงๆแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ติดตามกับรถตู้อีก หมายถึงใครเนาะก็ขำพวกท่านจริงๆ ไม่ราคาหลักล้านจะช่วยอะไรได้ ถ้าไม่ทำตามสิ่งที่ FC ตักเตือน เขาก็ตักเตือนเพราะความหวังดีนั่นแหละ เขาก็อยากให้พัฒนา อยากให้ปรับปรุงตัว แต่ พ่อฮักแม่ฮักก็ยังอวยไม่เลิก ถามว่าจะอวยไปเพื่ออะไร ในเมื่อ เด็กมันก็ควรปรับตัวให้มันดีกว่านี้ ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์และสังคม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ แล้วก่อนหน้านี้ที่หัวหน้าบอกว่าแยกปลาออกจากน้ำ เห็นบอกอยู่ว่าไม่ให้แฟนทอมของคนนั้น ของคุณต่อมาอยู่วง เห็นแต่แฟนทอมอยู่ในวง ในเต็นท์ไหนบอกว่าแยกปลาออกจากน้ำ ทำท่าไล่เข้าไป แล้วเขาก็กลับมาเหมือนเดิม กลับมาสร้างดราม่าวุ่นวายอีก มวยล้มต้มคนดูอีกแล้ว ฉันก็ด่าเหมือนกันแหละ นึกว่าคลิปไม่มีหลักฐาน แต่ไม่ยอมกู้ข้อมูล และปุดช่อนมันชั่วคราว มันก็น่าคิดนะ นิทานจากดาวอังคารอย่างน่าเชื่อถือกว่าหนักหน้าไฟจอมลวงโลกอีกนะ ที่เขาตักเตือนเพราะเขาก็หวังดีนั่นแหละ เขาอยากให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ๆ ไม่อยากให้ทำตัวแบบเดิม ก็เพราะว่า FC เนี่ยเขาก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลง แต่นี่ไม่มีใครเตือน แถมยุยงให้ทำตัวเหมือนเดิม ต่างจาก FC บ้านฮักของสโนไวท์ที่เวลาสโนไวท์ทำอะไร ทุกคนก็จะออกมาแสดงความคิดเห็น และน้องก็จะรับฟังทุกความคิดเห็นของ FC ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ในบ้านฮักของสโนไวท์เขาไม่มีจะอวยอย่างเดียว แต่ทุกอย่างมันคือความเป็นจริง และสโนไวท์ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทุกคนบอกว่าพร้อมสนับสนุนสโนไวท์เพราะว่าน้องเป็นคนที่น่าสนับสนุน หลายคนบอกขึ้นบ้านใหม่สโนไวท์ก็จะไปให้กำลังใจน้อง มอบกำลังใจ มอบมาลัยให้น้อง ยืนหนึ่งสโนไวท์ ติดตามดูห่างๆ ไม่ห่วงอะไรสโนไวท์มีพร้อมหมดแล้ว อยากเห็นสโนไวท์ได้เรียนต่อจบป.ตรีเป็นอย่างน้อย ตอนนี้ก็คือ มดตะนอยที่คอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆพวกมดตะนอยตัวน้อยๆอย่างเรา มันต่อยเจ็บ ใครอย่าได้แหยม จริงๆนะ การที่หัวหน้าวงผลักมิตรออกเป็นศัตรูแบบนี้ มันก็ทำให้กระแสคนสนับสนุนองค์กรลดน้อยลง หลายคนที่เขาหูตาสว่าง เขาก็ออกมาประกาศจุดยืน ว่าต่อไปนี้ก็ขอสนับสนุนแค่ตัวศิลปิน นั่นก็คือน้องสโนไวท์หลายคนบอกว่าถ้าน้องคำล่าสองดังจริงทำไมในรายการที่มีชิงรางวัล ถึงไม่มีรายชื่อศิลปินที่ติดหนึ่งในมาแรงนี้ล่ะ แล้วบอกว่าคำล่าสองจะไปแกรมมี่โกลด์ไปจริงๆหรือไม่ มาสร้างสตอรี่ในต่อทั้งภาพทั้งข่าว อือหือ คนประกาศก็กล้าพูดเนาะ จริงๆ เนี่ย มันไปแกรมมี่โกลด์ไม่ได้หรอก ไปแค่พื้นที่ใกล้ๆบ้านเนี่ย ก็พอมาแรงแบบไหน แรงเรื่องนิสัยหรือเปล่า เข้ามาอ่านแล้ว ก็เห็นว่ามันไม่มีรายชื่อคำล่าสองที่จะเข้าไปชิงรางวัลดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะ มันมีแต่น้องสโนไวท์คนเดียว ก็เพราะว่ามันเป็นดาวรุ่งพุ่งเรื่องใหม่ ถ้าจะไปเป็นแดนเซอร์ หรือหางเครื่องประจำวงเนี่ย ก็คงได้อยู่นะ แบบนั้นเนี่ยพอได้ แต่ถ้าจะมาเป็นแบบนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันไม่อยู่ในรายชื่อที่สื่อเขาสนับสนุนและเสนอนะคะ นิทานเรื่องนี้ก็เป็นนิทานจากดาวอังคารค่ะ